กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านทุ่งนะครับ 24 มิถุนายน 2567 บั้งที่ 1 เพชรบ้านทุ่งครับ 345 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 2 ดวนค้อวังนะครับ บวกน้องใบเฟิร์นครับ 345 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 3 โกยคำนะครับผม 365 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 4 สอลึกลับนะครับ 62 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 5 สีลมนะครับ 170 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 6 กุ้งเจริญทรัพย์ 305 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 7 สตาร์บอยนะครับผม 365 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 8 เจลักสั่งลุยครับ 165 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 9 ถ้ำยุ่นครับ 395 คะแนนจาวครับ จาวหมวกนะครับ บั้งที่ 10 เพชรน้ำยืนครับ 360 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 11 นครคลังใหญ่ครับ 210 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 12 นครหนองไฮครับ 385 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 13 ครับ ทรัพย์สุวรรณครับ 305 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 14 จ.เจริญสุข 375 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 15 เจเน่าสั่งลุยบวก 5 สอครับ 85 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 16 ดาวดวงใหม่นะครับ 230 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 17 เทพโจโฉนะครับ 355 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 18 โกแก่นะครับ 340 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 19 นะครับ ตึงชมพูบวกบิ๊กคนดีนะครับ 380 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 20 ปุยเมฆครับ 285 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 21 ชัยการยางบวกในฝันช่างจันทร์นะครับ 155 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 22 แอดเทวดานะครับ 345 คะแนนไม่ผ่านครับ 23 เก่งเจริญครับ 285 คะแนนไม่ผ่านครับ 24 นะครับ หวดทองครับ 260 คะแนนไม่ผ่านครับ อ่ะ บั้งสุดท้ายนะครับ บ่สุดท้ายดอกนะครับ ฝนมันตกครับ หมอนทองนะครับ ตอนนี้ก็รอกรรมการเพิ่นว่าสิจุดต่อหรือไม่ เพราะว่าฝนตกอยู่นะครับ ลุงหลอดก็เลยมาสรุปผลให้ส่ำนี้นะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ